เอาละครับ อันนี้คือไฮไลท์นะครับ อุโมงค์ครับ อันนี้คืออุโมงค์ครับ เอาละครับ เข้าไปดูกันเลย สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามาอยู่กันที่อาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงบอระเพ็ดครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูพันธุ์ปลากันนะครับ จะมีพันธุ์ปลาอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ
ตามมาเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นทางเข้านะ วันนี้เข้าฟรีด้วยนะครับ ไปดู ปลาอันแรกเลยครับ
อันนี้คือปลาอะไรเอ่ย
นี่ ปลาอะไรครับเนี่ย โอ้
นี่ปลาเสือ
ปลาเสือเหรอ
ปลาเสือแล้วครับใช่เหรอ
ใช่ครับเสือยักษ์นะปลาเสือยักษ์เดี๋ยวลองดูป้ายดิครับปลาอะไร
ใช่
มีไหมมีไหม ไม่มีนะครับ นี่อันนี้เป็นปลาอะไรครับ อ่านดิ อ่านได้ไหมครับ ปลากล้วย โอ้โห อ่านได้ด้วยปลากล้วยดูครับ เป็นทำไมถึงเรียกว่าปลากล้วย
เพราะสีมันเหมือนกล้วย
สีเหมือนกล้วยนะ
สีมันเหมือนกล้วย
โอเคนะครับ อันนี้เป็นปลา
มันเหมือนปลาทู
เหมือนปลาทูแล้วเป็นปลากล้วยนะครับ
ใช่ ปลาทูพูดถึงปลาทูแล้วหิวเลย อันนี้ก็คือปลาเมื่อกี้ไงคะลูก
เมื่อกี้ปลาอะไรครับเมื่อกี้ที่บอกว่าปลาเสือ
ตัวนี้ไหมครับปลาค้างคาวไหม
ปลาค้างคาวจริงๆแล้วเป็นปลาค้างคาวครับ
ปลาค้างคาวตัวนี้ก็มีอีกนะคะ
ค้างคาว
นี่ตอนที่เราเจอ
ครับ นี่ครับนี่ปลา
ข้างในนั้นเป็นหอยเหรอคะ
นี่
ใหญ่ๆเลยค่ะ
โอ
เนี่ย
้
หอยใช่ไหมหรือปะการัง
ครับ หรือปะการัง
กำลัง
น่าจะปะการังเนาะโอเคครับเดี๋ยวไปดูใน
ตรงนี้ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มี
ถัดมาครับ โอ้บานิโมลองหาบานิโมสิข้างในมีไหม
ปลานีโมปลานีโมปลานีโม
ครับฝั่งนี้ก็มี ปลา ครับเจอไหมลูกเจอไหมครับนี่ไง
นี่ค่ะปลานีโมครับ
นี่ไงครับนี่
ปลาเนื้อ
ปลานีโม่ตัวนู้นสีส้ม
นี่อยู่ตรงนั้นด้วย ตรงนั้นสีฟ้า ว่ายลงไปแล้ว
ว่ายไปแล้ว
ตู้นู้นก็มีครับโอ้ ตามมาตามมา
ไปครับมาดูกันเลยไปดูตู้นู้นครับตัวใหญ่ตัวนู้น ชื่อว่า
ปลาแรดเผือก
ปลาแรดเผือกครับ
กับ ปลาตะเพียนอินโด
เอาละครับตัวไหนแรดเผือกครับ
เผือก
มันเหมือนกันเลย
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่
อันนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปลาตะเพียนตัวเล็กเก่งมากเลยลูก
โอ้อันนี้ตัวโตครับเดี๋ยวขอดูใกล้ๆนะครับตัวนี้
ดูปลาตัวนั้นมันปีนเขาอะลูก
โอ้ นี่ตัวโตมาก
ปลาตัวนั้นกำลังปีนเขาอยู่
ตัวไหนครับ
เอาปลาตัวนั้น ปีนเขา
โอ้มีแสงส่องลงมาด้วยนะครับสวยงาม
นู่นปลาตัวนั้นปีนเขาลูก
อ๋อ เนี่ยมันเกาะอยู่นะครับ
ปลาปีนเขา
เกาะอยู่โห อันนี้ตัวโตเลย โตเลยครับ
ข้างในนี้เย็นนะคะไม่ร้อนก็เปิดแอร์ค่ะ
ไปครับอันนี้มีอะไรต่อครับ
แอร์
อันนี้เป็น
อันนี้ปลาน้ำจืด
อาณาจักรปลาน้ำจืดโอ้โหนี่คือตัวอะไรครับ
ปลาช่อนอเมซอน
อ๋ออาราไพมาที่เราเคยไปให้อาหาร
ที่เราไปให้อาหารเนาะเดี๋ยวเรา
ที่สวนนงนุชใช่ไหมครับ
ใช่ มีคลิปอยู่เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวเอาคลิปไปให้ดู
ครับโอ้ นี่มีจระเข้ไปถ่ายรูปกับจระเข้กัน จระเข้อย่า จะแคะเจ้า แครับ โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นทางเดินเข้ามานะครับ ก็จะมีอันนี้คือปลาอะไรครับ
ปลาขาม
ปลาพลวง
ปลาพลวง
ปลาพลวงนะครับ ตัวต่อมา อันนี้เราน่าจะอ่านได้ นอไอ
ใน
ปลาในโอเค
ปลาใน
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะครับ
โอ้ตรงนี้มีปลาแก้วฝั่ง
เดี๋ยวขอดูปลาตรงนี้ก่อนนะครับ ปลาเสือ
อ๋อนี่ไงปลาเสือที่นดลบอก
ตอลายเล็กแล้วก็ปลาเสือตอลายคู่
เนี่ยที่นดลบอกไงลูก
โอ้ อันนี้คือปลาเสืออ๋อ อันนี้เขาจะแอบอยู่นะครับเขาจะแอบอยู่อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัด
อยู่ข้างล่างไปลูก
โอเคอันนี้คือปลาอะไรครับลูกอ่านได้ไหม บออาบาไม่โท
บ้าปลาบ้า
เอาปลาบ้า
ปลาบ้า
ทำไมถึงเรียกว่าปลาบ้าครับเนี่ยอ๋อเขาเรียกว่าปลาแซมบ้าครับเขาเลยเรียกสั้นๆว่าปลาบ้า
อ๋อ
เนี่ย
โอเค
อันเนี้ยดูสิหน้าบ้า
ครับอ้าวอันนี้คืออะไรครับ
มองผ่านตาปลา
อ๋อ ต้องมองยังไงครับต้องเอาหัวเข้าไปข้างในเหรอครับ
จริงด้วยเอาหัวเข้าไปข้างใน
โอ้ ลองนี้ลองเข้าไปดูสิครับแม่ลองเข้าไปดูแล้ว <laughs> เห็นไหมครับ
ไม่มีอะไรเลย
อ๋อ เหมือนเขาเอาไว้ถ่ายรูปครับเอาไว้ถ่ายรูป
ถ่ายรูปเฉย
โอเค อันนี้ก็เดินต่อมาครับมีปลาอีกแล้วปลาอีกแล้ว ปลากระสงครับโดนดูปลากระสงนี่ลูก
โอ้ยมันนิ่งมากเลยเนาะ
มันตัวยาวๆนะครับอ๋อ
ลายลาย
อันนี้ปลาอะไรครับ บออูบูไม่เอก
บู
บู
โอ้
ปลาบู
โอ้มันนอนอยู่ตรงนู้นครับนอนอยู่ข้างในนู่นครับปลาบู
มันปีนเขาอีกแล้ว
ข้างบนก็มีครับข้างบนก็มีอ๋อจะมีปลาตัวเล็กๆด้วยนะครับตรงนี้แต่ปลาบูคือปลาตัวใหญ่ๆข้างในนะครับ
ใช่ครับ
โอเคมาที่ตู้ถัดมาครับปลากระซูกับปลาพรมหัวเหม็น
ปลา
หัวเหม็นสงสัยมันไม่สระผมแน่เลยมันหัวมันเหม็น
ไหนตัวไหนปลาพรมหัวเหม็นนะ
เนี่ยตัวใหญ่
เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยสีขาว
อ๋อตัวเล็กใช่ไหมตัวเล็กปลา
เนี่ยตัวเล็ก
ปลากระสูบน่าจะตัวใหญ่อะนะ
หัวเหม็น โอเค อันนี้อ๋อนี่ปลาโอ้โหตู้นี้เยอะเลยครับเป็นปลาตะเพียนนะครับ
ใช่
ปลาตะเพียน ปลาตักภาค
นี่ปลากัน
ปลากระแหแล้วก็ปลาแก้มช้ำนะครับอัน
ปลา
อ๋อ
นี้
แสดงว่าเขาเลี้ยงด้วยกันได้
หลายตู้เลยครับอาจ
เขาก็เลยเอามารวมกัน
จะเป็นสายพันธุ์เดียวกันแล้วก็เป็นคนละชนิดกันนะครับ
คนละชนิด
มาโดนไปไหนแล้วครับ
หายไปแล้ว
มีอะไรครับอันนี้ โอ้โหปลาอีกแล้วเหรอ
ตัวใหญ่เลย
ปลาม้าอ้าวสรุปปลาหรือม้าครับเนี่ย อ๋อมันชื่อปลาครับชื่อปลาเป็นชื่อปลาม้านะครับโอเค อันนี้โอ้ปลาเยอะเลยครับ ปลาหางไหมอินโดนะครับแล้วก็ปลาทรงเครื่องทรงเครื่องกินได้เลยไหมครับเนี่ย
โอ้แซ่บเล
<laughs> ปลากาแดงนะครับโอ้ข้างในครับอยู่ข้างใน
ย โอ้สวยสวย
เยอะเลยครับ
อันนี้เริ่มตัวใหญ่ขึ้นนะ
อ้าว ปลาเทโพ
ปลาเทโพ
อันนี้ปลาเทโพเหมือนฉลามไหมครับ เหมือนฉลามไหม
เหมือนเลยเนาะลูกเนาะ
เหมือนฉลามนะฉลามมันมีครีบด้วยนะครับ โอเค
เริ่มตัวใหญ่ขึ้นแล้ว
เอาอันนี้ปลาช่อนงูเห่าครับรวมร่างกันแล้วครับ
โอ้ อยู่นู่นน่ะมันไม่ขยับเลยอ่ะ
ปลาช่อนงูเห่าครับ
ข้างล่างก็ไม่ขยับเลย
โอ้มีหลายตัวนะครับเนี่ยนอนเป็นเหมือนขอนไม้เลยนะครับ
เหมือนงู เป็นเหมือนงูเลย
เอา
ทำไมมันไม่ขยับอ่ะ
ตัวนี้ดุ
มันก็เหนื่อยครับอันนี้คือปลาชะโดครับ
ชะโด
ปลา
ชะโดตีแปลง
ปลาชะโดเนี่ยหัวมันเหมือนปลาช่อนเลยเนาะ
ตัวนี้ก็นิ่งนะครับเนี่ย
ปลา
ฮัลโหล ฮัลโหลโอ๊ย
นี่ ปลาชะโดนี่ก็ดุครับ
ครับ ครับ
ดุแล้วก็ลงก็ดุ
ครับโอเค
โอ้ตัวใหญ่มาแล้ว
อันนี้ปลายี่สกครับยี่สกเขาไปทำอาหารอะไรครับ
ปลายี่สกกับปลากระโห้
เนาะ
กระโห้
โอเคครับ
ตัวใหญ่เนาะ
เรามาดูต่อกันฝั่งนี้ครับ
เดี๋ยวตรงนี้ค่ะหลบตู้นี่ก่อน
ตรงนี้ครับตรงนี้ก่อนครับ อ๋อเดี๋ยวเราเข้าไปดูอุโมงค์อีกทีนึงอันนี้
ปลาแดง
ปลาน้ำเงินกับปลาแดงโอเคอ่านได้ครับปลาแดง ฮัลโหลสวัสดีดูดิครับดูดิ โอ้สวัสดี
มันไม่กระดิ่งเลย
อันนี้ปลาตะพัดไทย โอ้ อันนี้อยู่ตัวเดียวเลยครับตัวนี้น่าจะหายาก ตัวโตมาก
หางมันสวยเกล็ดก็สวย
โอเค ปลาเสือตอลายใหญ่ตรงไหนครับเนี่ยอ๋อแอบอยู่ตรงนู้นครับ แอบอยู่ตรงนู้น
นี่
เอามีตรงนี้ด้วยโอ้เขาแอบอยู่ตามโขดหินนะครับน่าจะขี้อายแล้วปลานี้เนาะ มีข้างล่างด้วยครับ
ตรงนี้ก็มี
โอเคมาข้างในครับ ปลาเขาดำนะครับ
ปลาเขาดำ
โอ้โหปลาเขาดำนี่แอบอยู่ตรงนู้นเลยครับนอนหลับอยู่นอนหลับอยู่สงสัยยังไม่ตื่น
ใช่ครับ นี่
ปลาตองลายอันนี้ปลาตองลายครับปลาตองลาย
โอ้ ตรงลายคลีบสวย
โอเค
นี่คืออะไรคะลูก
ขอหยุดก่อน อันนี้ครับจะมีเรือสำเภาด้วยนะครับ
เรือสำเภาจำลอง
โอ้โห
มีอันนี้ด้วย นะก็จะมีเรือเล็ก ไว้ขน
อ๋อครับ
ถ้าอยากจับของเขา
มีเรือเล็กเอาไว้เข้าฝั่งครับเพราะว่าเรือใหญ่จะจอดเทียบท่าไม่ได้เมื่อก่อนไม่มีท่าเรือเนาะเขาก็จะจอดกลางทะเลแล้วเอาเรือเล็กเข้าฝั่ง
ใช่ใช่ ทำสวยมากเลย
ครับ เอาละครับอันนี้คือไฮไลท์นะครับ อุโมงค์ครับอันนี้คืออุโมงค์ครับเอาละครับเข้าไปดูกันเลย ไปแม่ไปกับ
โอ้
เอาละครับ เอาทางเลื่อนแต่เขาไม่เลื่อนนะครับอาจจะปิดอันนี้เป็นอุโมงค์นะครับ ปลาอยู่ไหนเอ่ย
เอ๋ ปลาตัวใหญ่
โอ้นี่ปลาตัวโตเลยนะครับข้างบนครับข้างบนเต็มเลยโอ้ข้างบนว่ายมาเต็มเลยครับ นี่ปลาอะไรครับเนี่ย
ฉลามเหรอลูกมันเหมือนปลาชะโดตะกี้
อันนี้น่าจะน้ำจืดหรือน้ำเค็มเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูหาข้อมูลมาให้นะครับ ปลาบึกหรือเปล่าครับ
ปลาบึกอ๋อใช่ใช่ใช่หน้าตาเหมือนปลาบึกเลย
โอ้ดูตัวนี้สิ
ตัวไหนครับโอ้โห
ตัวนี้ก็ใหญ่มากเลยอ่ะ
ตัวใหญ่นะครับมีตัวใหญ่
ดูพุงมันสิลองดูพุงมันสิครับ
โอ้โห
โอ้ตรงนู้นว่ายแบบ ว่ายหากินอ่ะ
โอ้นี่ตรงนี้ปลาเยอะเลยนะครับนี่ปลาเยอะเลย
ตัวนี้ลูกลายสวยมากเลยค่ะ
เอาไปพูดก่อนอะ
ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีเลย
นี่ไง
แล้ว มาเลยครับ
นี่ปลาอะไรครับปลากระเบนโอ้แต่ตัวเนี้ยครับไกลกันมากอันนี้ครับบินมาแล้วครับบินมาแล้วครับอ๋อไม่ได้บินนะครับว่ายน้ำมา
บินไปแล้วครับ
โอ้ ตัวยาวหางสวยนะครับ
เหมือน UFO เลยนะลูกนะ
ตัวยาวหางสวย
ตรงนี้ก็เยอะมากเลยค่ะ
ตรงนี้ปลาเยอะมากครับอันนี้ปลาเยอะมาก
สงสัยตรงนี้เขาจะให้อาหารแน่เลย
มีใช่ครับมีให้อาหารแล้วก็ให้ออกซิเจนนะครับสงสัย ปลาจะต้องรู้ว่าเดี๋ยวจะมีอาหารอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็เลยว่ายมารอตรงนี้ครับ โอ้นี่บนหัวครับ ข้างบนหัว
นี่ก็สุดเขตอุโมงค์
สุดเขตอุโมงค์แล้วนะครับอันนี้
อ๋อนี่ไงคะ ปลาใหญ่ในบึง
ปลาเมื่อกี้ครับมาดูกันว่าเขา บอกกันว่า5สุดยอดปลาใหญ่ในบึงมีตัวอะไรบ้างนะครับตัวแรกครับปลากรายนะครับตัวที่2ปลาเทโพปลากระโห้ นะครับแล้วก็ปลากระเบนลาหูน้ำจืดนะครับแล้วก็ปลาเทพา
ปลาเทพา
นะครับเมื่อกี้ที่เราเห็นกันเมื่อกี้นะครับเป็นปลาน้ำจืด
อ๋อ ปลาเทพานี่เหมือนปลาฉลามเลยนะคะ
ใช่ครับ
ปลาเทโพก็เหมือนเป็นปลาฉลามเหมือนกัน
ใช่
เหมือนปลาฉลามหมดเลย
โอเคตอนนี้ก็ตรงไปที่ทางออกนะครับก็ยังมีพันปลาอยู่นะครับตรงทางออก ครับ อ๋อครับ อันนี้ก็จะบอกว่ามีปลาอะไรบ้างนะครับที่เราเห็นเมื่อกี้ครับ
โอ้ มันตัวใหญ่มากเลยครับ
โอ้ ครับอันนี้เห็นแบบชัดๆเลยนะครับ อะไรหรอจ๊ะเอ๋ <laughs> โอเคอันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ปลาต่างๆนะครับ
อ๋อลอดอุโมงค์มาแล้วก็ยังสามารถมาดูข้างนอก
ใช่ครับ ตัวโตมากเลยครับ เห็นตรงนี้ตัวใหญ่มากเลยครับ อ้าวเดินไปครับ อ๋อ
ตัวใหญ่กว่านั้นอีกอ่ะ
ใช่ครับอันนี้เป็นพันธุ์ปลาน้ำจืดที่ตัวใหญ่มากเลยนะครับ
นาย
อันนี้ปลาอะไรครับปลาตะโก้เหรอตะโกก
ตะโก
ปลาตะโกกครับผม ปลากายนี่คือลูกชิ้นปลากายใช่ไหมครับ
ใช่อันนั้นแหละ
อันนี้ดูอะไรครับเนี่ย อันนี้คื
อ๋อปลาที่อยู่ในตะกี้ไง
อกลุ่มปลาต่างประเทศนะครับสายพันธุ์เอเลี่ยน
สายพันธุ์เอเลี่ยน
ใช่ครับ
มาจากต่างดาวเปล่านะ
มาจากต่างประเทศครับ นี่ครับมันก็จะเขาก็จะบอกว่ามีพันธุ์ปลาจากประเทศอะไรบ้างนะครับ
อ๋อ
อุ้ย <laughs> โอเคอันนี้ปลาต่างประเทศแล้วมั้งครับ
ปลาโมโตเร่
ปลาโมโตเร่แล้วก็ปลา red tail catfish ปลาดุกอะครับ
อุ้ยปากมันเหมือนจระเข้เลย
อุ้ยเหมือนหมู แต่
อันนี้ปลาอะไรครับ
ปลาเหมือนหมูอ่ะ
โอ้
ป๊าป๊าดูปากเหมือนจระเข้เลย
อันนี้เป็น alligator ครับ alligator อยู่ที่ลุ่มแม่น้ำอเมซอนใช่ครับนี่ครับเขาบอกว่า
เนี่ยปาก
ปากคล้าย
คล้ายปากจระเข้มีฟันแหลมใช่
ก้าวร้าวด้วย อ๋อแสดงเนี่ยปลาเนี่ยครับทำร้ายคนได้หรือเปล่า
ก็มาจากฝั่งนู้นในอเมซอนนะปลาก็จะดุ
ใช่ครับโอเคอันนี้ปลาไบเคอร์ลายเสือนะครับฝั่งนี้จะเป็นปลาต่างประเทศจ้าเอโอเคปลาต่างประเทศนะครับ มีหลายตัวเลยเยอะแยะไปหมดเลยครับ
ตัวเล็ก
อันนี้ก็ให้เด็กๆเข้ามาชมปลากันได้นะครับ
แม่ว่าปลาตัวเล็กเนี่ยเป็นอาหารของปลาตัวใหญ่
โอ้อันนี้เป็นเดี๋ยวนะครับขอดูก่อนว่าเขากินอะไรเป็นอาหารนะครับ อ๋อเขากินเนื้อกุ้งครับ
อ๋องั้นผิดละแม่ผิดละ
กินเนื้อกุ้งกินกุ้งฝอยเป็นอาหารเขาอาจจะมาเป็นเพื่อนกันเขากลัวเหงาครับ
นี
อันนี้แซลมอ่นแซลมอนทองคำครับ
อ๋อ โอ้โห
ไหนครับแซลมอนทองคำ มาจากประเทศอะไรหรือเปล่าครับ อ๋อมาจากอเมซอนเหมือนกันครับ อยู่แถวบราซิลอาร์เจนตินาเปรูปารากวัยแล้วก็โบลิเวียนะครับปลาช่อน
อ๋อ
ปลาปีนเขา
ปลาออสการ์
ปลาแซลมอนทองคำ ปลาออสการ์ครับ
ออสการ์สมชื่อเลยสวยเนาะ
ปลาออสการ์นะครับ มาจากอเมซอนเหมือนกันครับส่วนมากมาจากอเมซอนนะครับ อันนี้ปลาอะไรครับ
อุ้ยปลาเนี้ยดูดิ
ปลาหมอนกแก้วนะครับปลาหมอนกแก้ว
สวยมากเลยเนาะ
ใช
ปลาหมอ่นกแก้วนะครับอันนี้
ดูข้างบนหัวมันเลยลูกปึ๊บมันโค้งๆอ่ะอ้วนๆ
แม่ครับแล้วปากมันจู่อ่ะ
<laughs> เออใช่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 นะครับโอ้อันนี้ปลาหลากหลายครับหลากหลายปลาเลย ปลาหมอทั้งหลายครับอันนี้ปลาหมอมาลาวี นะครับ อันนี้มาปลาถัดมาครับปลากดกลับหัวกลับหัวยังไงครับขอดูหน่อยครับ
ฮะ
ขอดูหน่อยคร
นี่ไงมันกลับหัวัจริงๆ
บ อ๋อเหรอครับอันไหนด้าน อันไหนด้านบนอันไหนด้านล่างครับเนี่ย
อ่ะมัน
อ๋อหรือว่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ
ตัวนี้
อ๋อว่ายน้ำ
ตาเขาจะอยู่
ปลากดกลับหัวก็คือเอกลักษณ์ของเขาคือเขาจะว่ายน้ำหงายเอาด้านท้องขึ้นด้านบนเขาก็เรียกว่าปลากดกลับหัว ชื่อภาษาอังกฤษคือ upside down catfish
อ๋อ
<laughs> ตรงตัวครับ นี่นะครับตัวต่อมาครับปลาอะไรครับ ปลาอินซีเน็ตนะครับปลาอินซีเน็ต โอ้ แต่มีเพื่อนๆไม่รู้อันนี้พันธุ์เดียวกันไหมนะครับสีเผือก
ไม่น่าจะใช่ ซีน่าจะหางแบบนี้
ปลาอินซีเน็ต
หางสวยเลย
เลื่อนนำไปต่อครับนี่คืออะไรครับ ปลาอะไร
ปลากด
ปลากดทองค
ทองคำแต่ทำไมมันเป็นสีดำหมดเลย
ำใช่ครับอันไหนเนาะ
ปลากดทองคำอยู่ไหนเนาะหรือว่าอันนี้แหละ
อันนี้น่าจะอันนี้นะไปดูอันถัดมาครับ ปลาหมอคอนโตซ่า
ฟอนโตซ่า
อยู่กับปลาพันธุ์อื่นด้วยนะครับตอนนี้ปลาหมอพันโตซ่าจะเป็นลายสีขาวๆดำๆนะครับ
หัวโหนก
ตรงนู้น
ปลาหมอนี่เอกลักษณ์ก็คือจะหัวโหนกเลยใช่ไหมครับ
ไปครับ ต่อมาครับ ปลากดอเมริกันโอ้ตรงนู้นเลยครับ ข้างในนู่นเลยครับ
มีตัวเดียวครับ
ใช่ครับ อันนี้มาจากสหรัฐอเมริกานะครับอันนี้ปลากระเบน Black Diamond
นี่
ปลากระเบนตรงนู้นนะครับอันนี้คือเพื่อนปลากระเบน
ใช่
โอเคครับอันนี้ก็หมดแล้วนะครับจะเป็นทางออกแล้วนะครับ อันนี้นะครับเราเดินออกมาข้างนอกนะครับก็จะมีเขาจะจัดเป็น โซนถ่ายรูปนะครับก็จะมีตัวแพะนะครับหรือว่าแกะ แกะเหรอครับ อัลปาก้าครับแล้วก็จะมี กังหันลมกังหันลมหมุนด้วยนะครับแล้วโดนนั่งเลยเหรอนั่งโหนั่งกับแพะนั่งกับแกะใช่ไหมครับ โอเคอันนี้จะเป็นข้างนอกนะครับ
ขอกินน้ำหน่อยร้อน
อ๋อ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นโซนข้างนอกนะครับ
อันนี้ครับ
มีอะไรครับมีอะไรครับ ไปไหนครับลูกลอดซุ้มเหรอแต่ว่าต้นไม้มัน ดอกไม้มันเหี่ยวหมดแล้วครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นอาคารที่เราเข้าไปชม พันธุ์สัตว์น้ำเมื่อกี้นะครับเขาจะออกแบบเป็นรูปเรือเนาะ เรือเอี้ยมจุนนะครับตรงนั้นเป็นเรือเอี้ยมจุนนะครับ